ดีเลย์เดิม โมยิงได้เท่าไหร่ ครับผมเดี๋ยว ใครบอกดีเลย์เดิมไม่แรงเดี๋ยวมาดูดีเลย์โมของผมนะครับ เดี๋ยว ลองเติมลม180ตอนนี้ลมเท่าไหร่แล้ว นะ เดี๋ยวลองตอน180นะครับ นี่นะครับผม180รับประกันความแรง นี่นะครับดีเลย สั่นๆนิดนึงนะครับ เอ้ยหยิบมาหยิบขวดเอ็มร้อยให้พี่หน่อย เอาลองใหม่นะครับ ลม180วางตรงนี้ เออ เดี๋ยวจะบอกว่าขวดกระป๋องกาแฟเบาไป ดูขวดเอ็มร้อยนะครับ ขวดกระเบื้อง ไม่กล้ายิงให้มันตกพื้นครับ เดี๋ยวมันแตก